ทำซักรีดต้องมีใจรักต้องมีความสนใจในงานที่ทำเมื่อยังไม่โควิดมันเป็นช่วงที่เรารุ่งมากลูกค้าก็เยอะเงินเหลือเยอะมากตอนนั้นรุ่งมาเรื่อยนะพอมาบอกดวงตกตกดิ่งลงมาเลย
อืม
เงินหนึ่งล้านใช้ภายในหนึ่งอาทิตย์
ทำตรงนี้มากี่ปีได้แล้วครับเนี่ย
สามสิบเจ็ดปีแล้วอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เจ็ดขวบตอนนี้หกสิบสาม
สิบกว่าปีแล้วเหรอคะ ฮะ บ้านหลังนี้เลยเหรอคะ
หลังหลังนู้นทับห้าแล้วก็มาซื้อหลังนี้
อ๋อบ้านหลังนี้ซื้อเอง
ซื้อเอง
ซื้อด้วยการทำอาชีพซักอบรีดเลยเหรอคะ
ถูกต้องซักอบรีดเจ๊ไม่ใช่ว่าอยู่ดีเจ๊มีขึ้นมาเลยไม่ใช่นะไม่มีตังค์ซื้อนมให้ลูกกินใช่ป่ะก็ลำบากตอนนั้นลำบากมาก
แล้วเจ๊ทำไงตอนนั้น
พี่สะใภ้ชวนโกมารับซักผ้าไหมล่ะเออก็ดีเนาะเราว่างี้ตอนนั้นราคายังไม่เท่านี้นะ มันก็อัพมาเรื่อยๆเนาะ
ค่ะ
มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆเมื่อยังไม่โควิดมันเป็นช่วงที่เรารุ่งมากลูกค้าก็เยอะเงินเหลือเยอะมากลูกสาวเนี่ยอยู่นะจะดูดวงให้ทุกปี และปีนั้นเขาบอกม้าดวงม้าจะตกดิ่งนรกเลยนะแม่งตกจริงๆสองปี
อืม
เข้าใจคำว่าดวงตกไหมเงินที่เก็บไว้เท่าไหร่ทองที่เก็บไว้เท่าไหร่นะเป็นสิบสิบเลยนะทอง
อืม หายหมดไม่เหลือ
หมดไม่เหลือเงินหนึ่งล้านใช้ภายในหนึ่งอาทิตย์ ซึ่งไม่รู้ว่าเงินไปไหนหมดใช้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 มีเหตุให้ใช้มีเหตุให้ใช้แต่เราโชคดีอย่างหนึ่งนะ
อืม
เรามีน้องชายที่คอยอุ้มเราไว้เราเลยรอดมาได้เราก็ทำทำตั้งแต่นั้นมาเลยมาถึงทุกวันนี้แล้วก็มาซื้อบ้านหลังนี้อะไร
อืม สิ่งที่ภูมิใจที่สุดตั้งแต่ทำสิ่งนี้มา
ถามว่าหนึ่งทำซักรีดต้องมีใจรักต้องมีความสนใจในงานที่ทำและต้องรักผ้านั้นไม่ใช่ว่าทำสุ่มสี่สุ่มห้าให้เขาไม่ได้เราทำดีด้วยแล้วลูกค้าก็มาแป๊บนึงนะ
ได้เลยค่ะเจ๊ไม่
อ่าเฮีย
เจ๊ว่างมาเอาผ้าไหม
อ๋อเดี๋ยวไปได้ไหมเฮียแป๊บนึงนะ
ได้ได้ได้ขอบคุณครับ
ค่ะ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  ลูกค้าก็มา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 เองเราต้องสิ่งแรกคือต้องซื่อสัตย์และต้องทำดีให้เขาเราทำให้เขาดีเรารีดผ้าให้เขาเรียบถูกใจเขา
อืม
นี่แหละคือลูกค้าเยอะ
อืม
ลูกค้าเยอะจนบอกว่ากูเหนื่อยนะ
<laughs> อยากให้เจ๊บอกอะไรกับตัวเองนิดนึงตั้งแต่ทำอาชีพนี้มา
ถ้าไม่ทำอ่ะไม่รู้จะทำอะไร ก็เลยต้องทำและอีกอย่างเรารักมัน
อืม
เรารักในงานที่เราทำ เรารักมันมากนะต้องรักและใส่ใจกับมันนะไม่ใช่ว่าคิดทำมันไปวัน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 ให้มันผ่านไปไม่ใช่นะเออกูจะไม่เลิกทำงาน
อืม อืม อืม
เพราะถ้ากูเลิกทำงานเดี๋ยวกูไม่มีกิน
อืม
กูต้องทำอืม